สวัสดีค่ะทุกคน นายน้อยเกษตรรักษ์ดิน ดินดีทวีคูณมาแล้ว ไม่ได้เจอกันตั้งนานโน่ ห่างหายไปนานมาแล้วมาแล้ว วันนี้ในเช้าวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยจ้า ฝนพรำจ้าฝนพรำ ปีนี้ ฝนกะบ่ปานใด ฝนตกดูแต่บ่มีน้ำ ปานชะนี้ยังบ่มีน้ำอยู่นะคะ ทุ่งนายายน้อย ปีนี้อ่ะ ให้เบิ่งสภาพแวดล้อม ปกติปีที่แล้วนี่โอ้ยน้ำแซมคันนาแผะๆ ปีนี้นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยังเห็นดินอยู่ หญ้าก็เกิด ข้าวก็อยากงาม แต่ด้วย เฮาเฮ็ดเอาเองบ่ได้เนาะ ฝนฟ้าอากาศ ก็แล้วแต่เพิ่นสิเมตตาเฮา เฮาก็เฮ็ดให้ดีที่สุด เท่าที่ทำเฮา เท่าที่เฮาทำได้เนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า นี่ส่วนตรงนี้แหละ เขตของยายน้อยรับผิดชอบ ก็มีทุกอย่างของกิน ในน้ำยังไม่มีปลา แต่ในนามีข้าว บนคันนาก็มี มักถั่วมักแตงมักสลี ปลูกไปมักอึมักบวบ ปลูกไปแล้วตามคันนานี่คันนาที่ยายน้อยเฮ็ด ปีนี้อ่ะ ขุดจนว่าเฮ็ดแต่น้ำคันนา ปีนี้ใช้ชีวิตอยู่บนคันแทนา แล้วก็บ่อยู่บนคันแทนาก็อยู่ในไร่นา สองอย่างนี้ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ คันนา เริ่มสิเข้าที่เข้าทางแล้วคันนาของยายน้อยก็ได้ เดี๋ยวปีภายในปีหกเจ็ด ต้นปีหกแปด ก่อนเฮ็ดนาปีหน้า ก่อนเฮ็ดนาปีหกแปดน่ะ ก็คือสิเข้าที่เข้าทางหลายกว่านี้ ในเรื่องคันนาและก็ระบบน้ำ ของปลูกของกินของอยู่ก็คือสิอุดมสมบูรณ์กว่านี้ สิบ่อึดบ่อยากละเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้า